ในประวัติศาสตร์วงการบันเทิง ดราม่าระหว่างศิลปินเกิดขึ้นได้และดับไปตามกระแสเวลา แต่มีอยู่หนึ่งคู่ที่ความขัดแย้งไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา หากแต่จะกลับกลายเป็นมหากาพย์ที่กัดไม่ปล่อย และลากยาวจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ pop culture ที่ยังมีคนพูดถึงจนถึงปัจจุบัน ฝ่ายหนึ่งคือ Eminem อัจฉริยะแห่งวงการฮิปฮอปผู้เปลี่ยนความโกรธแค้นให้กลายเป็นบทกวีที่เฉียบคม ส่วนอีกฝ่ายคือ mariah carey ดีว่าระดับตำนานผู้มียอดขายสูงสุดตลอดกาล เจ้าของเสียงทรงพลัง 5 ออกเตฟที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ นี่ไม่ใช่แค่การทะเลาะเบาะแว้งธรรมดา แต่มันคือการปะทะกันของอีโก้สองขั้วที่มีอิทธิพลล้นฟ้าในยุค 2000 อะไรคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงที่ทำให้ศิลปินระดับโลกสองคนที่เกือบจะสร้างผลงานร่วมกัน กลับกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตที่ใช้เสียงเพลงและมิวสิกวิดีโอเป็นอาวุธเชือดเฉือนกันยาวนานกว่า2ทศวรรษ ทำไม Eminem ถึงยอมรับในเรื่องที่ผู้ชายส่วนใหญ่เลือกที่จะปกปิด และท่ามกลางบทเพลงที่รุนแรงและการจิกกัดที่แนบเนียน ใครกันแน่ที่เดินออกจากสนามรบแห่งความแค้นนี้ ในฐานะผู้ชนะที่แท้จริง เนื้อหาต่อไปนี้จะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสำรวจทุกสมรภูมิ เจาะลึกความหมายแฝงในเนื้อเพลง และวิเคราะห์จิตวิทยาเบื้องต้นแห่งความโกรธแค้น ของมหากาพย์ Eminem vs Mariah Carey ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นท่ามกลางความสงสัยในช่วงปี 2001 ซึ่งเป็นยุคที่ทั้งคู่ครองอำนาจสูงสุดในสายงานของตัวเอง ในเวลานั้น Eminem คือราชาฮิปฮอปที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย ส่วน mariah carey คือราชินีเพลงป๊อปที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ในอาชีพ มีข่าววงในหนาหูว่าทั้งคู่มีการนัดพบกันหลายครั้ง เพื่อพูดคุยเรื่องการทำงานร่วมกันในโปรเจกต์ใหม่ของมาราย แต่สิ่งที่ควรจะเป็นความร่วมมือที่สั่นสะเทือนวงการ กลับกลายเป็นเชื้อไฟกองมหึมาที่รอวันปะทุ ทฤษฎีหนึ่งที่มีน้ำหนักอย่างยิ่งในหมู่แฟนคลับ คือเรื่องที่ Eminem พยายามทาบทามให้ mariah carey มารับบทแม่ ในภาพยนตร์กึ่งชีวประวัติเรื่อง X Mile ลองพิจารณาบริบทในตอนนั้น mariah carey คือสัญลักษณ์ของความอ่อนเยาว์ ความสวยงาม และภาพลักษณ์ดีว่าที่สมบูรณ์แบบ แต่บทแม่ของ Eminem นั้นคือผู้หญิงวัยกลางคนที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในรถบ้าน และมีปัญหาสุขภาพจิต สำหรับศิลปินหญิงที่ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ระดับสูงอย่างเธอ การถูกเสนอโปรเจกต์นี้ตีความว่าเป็นการสบประมาทอย่างรุนแรง และเป็นการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์ว่าเธอมีอายุมากเกินกว่าจะเป็นคนรักในสายตาของเขา ความขัดแย้งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อ eminem เริ่มให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าพวกเขาเดทกันจริง เป็นเวลานานกว่าครึ่งปี และมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินกว่าแค่เพื่อนร่วมงาน แต่ทางด้านมารายกลับเลือกที่จะโต้ตอบด้วยความนิ่งสงบ และยืนยันในทุกรายการโทรทัศน์ว่า ฉันเจอกับเขาเพียงไม่กี่ครั้ง และนั่นคือเรื่องงานล้วนๆ สำหรับผู้ชายที่มีปูมหลังเรื่องการถูกปฏิเสธ และการถูกทอดทิ้งมาตลอดชีวิตอย่างมาแชลมาเตอร์ การถูกผู้หญิงที่เขาอ้างว่าเคยมีสัมพันธ์ด้วยออกมาปฏิเสธตัวตนต่อหน้าสาธารณชน คือสิ่งที่จุดชนวนความแค้นที่ลึกซึ้งและรุนแรงที่สุดในชีวิตของเขา เมื่อถูกปฏิเสธจนเสียหน้าต่อหน้าแฟนเพลงทั่วโลก eminem จึงตัดสินใจใช้ช่องทางที่ทรงพลังที่สุดที่เขามี นั่นคือปลายปากกา ในอัลบั้ม The Eminem Show ในปี 2002 เพลง Superman กลายเป็นอาวุธชิ้นแรกที่ถูกใช้โจมตีเธอโดยตรง ท่อนที่กลายเป็นประเด็นก็คือ
What you trying to be my new wife? What you Mariah? Fly through twice.
สารที่เขาส่งออกไปนั้นชัดเจน คือการพยายามสื่อว่าฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายที่ตามตื้อเขาเอง นอกจากนี้ยังมีข้อมูลวงในระบุว่าเดิมทีมารายเคยถูกทาบทามให้มาร้องท่อนฮุกเพลงนี้ แต่หลังจากเกิดความบาดหมาง eminem จึงถอดเสียงของเธอออกและแทนที่ด้วยดีน่าเรย์เพื่อเป็นการตัดความสัมพันธ์อย่างเด็ดขาด ทางด้านมารายไม่ยอมปล่อยให้ภาพลักษณ์ของเธอถูกทำลายแต่ฝ่ายเดียว เธอโต้ตอบด้วยเพลง Clown ในอัลบั้ม Charm Bracelet โดยมีเนื้อเพลงจิกกัดหาว่าเขาคือตัวตลกที่มีจินตนาการเพ้อเจ้อ
You should've never intimated we were lovers when you know very well we never even touched.
สถานการณ์เริ่มก้าวข้ามขอบเขตของบทเพลงไปสู่ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ในปี 2005 ระหว่างทัวร์คอนเสิร์ต Anger Management เมื่อ Eminem ตัดสินใจเปิดเทปบันทึกเสียงที่อ้างว่าเป็น voicemail ของ Mariah Carey ที่กำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นและขอให้เขาไปหา การกระทำในครั้งนี้คือการประจานต่อหน้าคนดูนับหมื่น เพื่อหวังทำลายเกราะป้องกันของดีว่าผู้สูงศักดิ์ แม้ทางฝั่งมารายจะยืนกรานว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเธอ แต่นี่คือการโจมตีที่สร้างบาดแผลให้กับภาพลักษณ์ของเธอ อย่างที่ไม่มีใครกล้าทำมาก่อน ความขัดแย้งนี้สงบชั่วคราวเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งในปี 2008 เมื่อมารายประกาศแต่งงานกับนิค แคนนอน นักแสดงและพิธีกรหนุ่ม แทนที่เรื่องราวจะจบลง eminem กลับปลุกกระแสความแค้นขึ้นมาใหม่ ผ่านเพลง Bagpipe from Baghdad ในปี 2009 เขาไม่ได้โจมตีแค่มาราย แต่ลามไปถึงนิค แคนนอน โดยเรียกเขาว่าเป็นเพียงทางเลือกที่ไร้ค่า และแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการทำลายความสุขในชีวิตคู่ของทั้งสองคน การตอบโต้ครั้งประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในเพลง Obsessed ซึ่งถือเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดที่สุดของ mariah Carey เธอใช้คำถามที่ทรงพลังอย่าง
Why are you so obsessed with me?
มาเป็นแกนกลางของเพลง และสิ่งที่แสบสันที่สุดคือมิวสิกวิดีโอที่เธอลงทุนแต่งตัวเป็นผู้ชายที่มีบุคลิกและการแต่งกายถอดแบบมาจาก eminem ทั้งชุดฮู้ดสีเทา ผมบลอนด์สั้น และการไว้เคราแพะ เธอไม่ได้เอ่ยชื่อเขาแม้แต่คำเดียว แต่เธอทำให้คนทั้งโลกเห็นภาพว่า eminem คือคนโรคจิตที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ และพยายามตามส่องชีวิตเธอไปทุกที่ กลยุทธ์นี้เปลี่ยนสถานะของเธอจากเหยื่อให้กลายเป็นผู้คุมเกมในทันที eminem ตอบโต้ด้วยความเกรี้ยวกราดระดับสูงผ่านดิสแทร็กในเพลงที่มีชื่อว่า The Warning ซึ่งถูกปล่อยออกมาภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน เพลงนี้ตัดเสียงดนตรีประกอบออกจนเกือบหมด เหลือเพียงบีทที่กดดันและคำด่าทอที่รุนแรง เขาประกาศว่าเหตุผลที่เขาโจมตีเธอคือการที่เธอโกหกเรื่องความสัมพันธ์ และเพื่อป้องกันไม่ให้มารายนำปมด้อยมาล้อเลียนเขาได้อีก เขาจึงตัดสินใจทำสิ่งที่ช็อกวงการโดยการยอมรับเรื่องการหลั่งเร็วในเนื้อเพลง
Listen, girlie, surely you don't want me to talk about how I nutted early 'cause I ejaculated prematurely and bust a
หรือแปลได้ว่า ฟังนะสาวน้อย เธอคงอยากจะเล่าเรื่องที่ฉันเสร็จเร็วเพราะฉันหลั่งเร็วใช่ไหมล่ะ นี่คือเทคนิคทางจิตวิทยาที่เรียกว่าการทำลายอาวุธของศัตรู ด้วยการเปิดเผยจุดอ่อนของตัวเองก่อน เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายใช้มันในการโจมตีได้ เขาขู่ว่าจะปล่อยรูปถ่ายและเทปเสียงที่เป็นความลับทั้งหมดหากเธอยังไม่หยุด ความรุนแรงของเนื้อหาในเพลงนี้ส่งผลให้ทางมารายและนิคแคนนอนต้องเลือกที่จะเงียบไป เพราะตระหนักดีว่าการเผชิญหน้ากับคนที่ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วอย่าง eminem อาจหมายถึงการล่มสลายของชื่อเสียงที่เธอสร้างมาตลอดชีวิต กว่า 2 ทศวรรษที่ผ่านไป มหากาพย์ความโกรธแค้นนี้ได้กลายเป็นตำนานบทสำคัญที่ถูกจารึกไว้ในวงการเพลง แม้ในเวลาต่อมาจะมีการพาดพิงถึงกันบ้าง แต่ความรุนแรงก็ได้ลดระดับลงไปตามวัยและวุฒิภาวะ เมื่อมองย้อนกลับไปด้วยมุมมองเชิงจิตวิทยา และภาพลักษณ์สาธารณะ ใครกันแน่คือผู้ชนะที่แท้จริงในสงครามประสาทครั้งนี้ หากวัดกันที่ทักษะในการทำเพลงดิสและความดุเดือดของเนื้อหา Eminem คือผู้ชนะอย่างไม่ต้องสงสัย เขาใช้ความเจ็บปวดเป็นเชื้อเพลิงในการสร้างสรรค์ผลงานที่ทรงพลังและกล้าหาญ แต่ถ้าเรามองในมุมของสงครามแห่งการรับรู้ mariah Carey คือผู้ที่ได้รับชัยชนะอย่างงดงาม เธอสามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ Rap God ให้กลายเป็นเพียงชายหนุ่มที่ยึดติดกับอดีตและเพ้อฝันไปเอง ทุกวันนี้เมื่อคนทั่วไปได้ยินเพลง Obsessed พวกเขาจะนึกถึงภาพล้อเลียนที่น่าขบขันมากกว่าความแค้นที่รุนแรง และนั่นคือชัยชนะทางจิตวิทยาที่ยืนยงที่สุด บทสรุปของเรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่าในโลกของชื่อเสียงและความสำเร็จ ความจริงอาจมีความสำคัญน้อยกว่าการเป็นเจ้าของเรื่องเล่าที่เข้าถึงใจคนได้มากกว่า หลังจากที่ได้ฟังมหากาพย์ความแค้นที่ยาวนานกว่า 20 ปีแล้ว ความเชื่อที่คุณมีต่อทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างไร ใครคือผู้ที่กุมความจริงไว้ในมือ และใครคือผู้ที่สร้างเรื่องราวเพื่อการเอาชนะ ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองที่ช่องคอมเมนต์ได้เลย และหากต้องการฟังเรื่องราวสรุปเนื้อหาที่เจาะลึกเข้มข้นในวงการดนตรี วัฒนธรรม และ pop culture อย่าลืมกดติดตามช่อง Sale Here Entertainment และเปิดการแจ้งเตือนไว้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สมัครสมาชิกเพื่อรับชม Exclusive Content ได้เลย